วันนี้ค่ะจะมาบอก 8 ขั้นตอนง่ายๆ ในการนัดหมายนำรถเข้าศูนย์บริการ ผ่านทางแอปพลิเคชันของ GWM Thailand นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้คุณลูกค้าเลือกแอปพลิเคชัน GWM Thailand นะคะ 2 ค่ะ คุณลูกค้าคลิกเข้าไปที่เมนูรีโมทนะคะ 3 ค่ะ ให้คุณลูกค้าเลือกประเภทการจองคิวเข้ารับบริการนะคะ 4 ค่ะ คุณลูกค้าเลือกประเภทเป็นเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการนะคะ 5 ค่ะ เลือก store อย่าลืมเลือกเรานะคะ GWM Chookiat Nakhon Si Thammarat ค่ะ 6. คุณลูกค้าสามารถที่จะเลือกวันเวลาที่คุณลูกค้าสะดวกได้ด้วยตัวเองนะคะ ขั้นตอนที่ 7 ค่ะ เมื่อคุณลูกค้าเลือกวันเวลาที่คุณลูกค้าสะดวกได้แล้ว ก็สามารถที่จะพิมพ์รายละเอียดในการนำรถเข้าศูนย์บริการครั้งนี้ได้เลยค่ะ และขั้นตอนที่ 8 นะคะ คุณลูกค้าเพียงแค่คลิกปุ่มจองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีน้องๆนะคะ โทรกลับไปเพื่อยืนยันนัดหมายคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง เป็นยังไงบ้างคะ กับ 8 ขั้นตอนง่ายๆ ในการนัดหมายนำรถเข้าศูนย์บริการผ่านทางแอปพลิเคชันของ GWM Thailand อย่าลืมนะคะ เมื่อรถของคุณลูกค้าถึงรอบเข้ารับบริการ อย่าลืมทำนัดหมายเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเข้ารับบริการของคุณลูกค้านะคะ แล้วเจอกันที่ store นะคะ สวัสดีค่ะ